นี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันทีครับ ถ้าเกิดคุณสามารถตอบ 3 คำถามนี้ได้ครับ ข้อที่1ฮะคุณตอบได้ไหมครับว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในชีวิตครับ ถ้าคุณไม่มีความชัดเจนในชีวิตเนี่ยว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะต้องการทำเงินเพื่อให้ได้เงินเดือน ได้รายได้มาแล้วอยู่ไปเดือนๆเนี่ยความไม่ชัดเจนแบบนี้มันก็จะไม่มีพลังครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความชัดเจนในชีวิตเนี่ยว่าตอนนี้คุณมีครอบครัวเนี่ยคุณอยากจะให้ลูกโตมาแล้วก็มีเงินมีอะไรรองรับในการศึกษาของเขาในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดคุณมีความชัดเจนแบบนี้แน่นอนว่าการใช้ชีวิตคุณในแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีพลังครับ ข้อที่2ครับคุณพร้อมจ่ายเท่าไหร่ครับสำหรับความสำเร็จครับผมหมายถึงความพยายามฮะที่คุณพร้อมจะจ่ายอาจจะไม่ใช่รูปแบบเงินอย่างเดียวนะอย่างเช่นรูปแบบเวลาเนี่ยคุณพร้อมที่จะใช้เวลาต่อวันต่ออาทิตย์เท่าไหร่กี่ชั่วโมงกี่วันครับเพื่อจะศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่คุณอยากรู้เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จครับถ้าเกิดคุณจ่ายไม่พอเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ความสำเร็จนั้นครับผมยกตัวอย่างอย่างนักธุรกิจหลายๆคนเลยนะครับก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จครับช่วงแรกครับบางทีเขากินนอนที่โต๊ะทำงานนะครับบางวันเนี่ยทำงานมากกว่า12ชั่วโมงครับวันหยุดเนี่ยบางทียังไม่ได้ไปเที่ยวนะครับต้องใช้เวลาในกับการคิดไอเดียธุรกิจแล้วก็ทำงานครับ คุณพร้อมที่จะจ่ายคุณพร้อมที่จะแลกเวลากับเรื่องสิ่งเหล่านี้แล้วก็ความสำเร็จของคุณหรือเปล่าครับและคำถามข้อที่3ของผมครับคุณเลือกใครเป็นอาจารย์ของคุณครับเพราะเมื่อคุณให้ใครเป็นอาจารย์คุณนะฮะเขาจะถ่ายทอดทั้งทักษะนิสัยแล้วก็ความคิดของเขาให้กับคุณครับเวลาคุณเป็นลูกศิษย์เนี่ยแล้วใครเป็นอาจารย์คุณอย่างใกล้ชิดเนี่ยคุณจะซึมซับความคิดแล้วก็ไอเดียแล้วก็ตัวตนของเขาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเลือกใครเป็นอาจารย์เนี่ยคุณต้องเลือกดีๆครับเพราะว่าทัศนคติความคิดแนวคิดความรู้ของเขาเนี่ยที่เขาจะถ่ายทอดให้คุณเนี่ยคุณจะต้องศึกษาเรียนรู้กับเขาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้คุณเป็นได้อย่างเขาในอนาคตครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3คำถามครับที่ถ้าเกิดคุณตอบได้ดีเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จในอนาคตของคุณเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตอบผมมาหน่อยครับว่า3คำถามเนี่ยถ้าเกิดผมถามคุณเนี่ยคุณจะตอบว่าอะไรครับบอกผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ